สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหนานชุยชุยกล่าวว่าในขณะที่สำนักมังกรดินไม่ใช่สำนักที่มีอิทธิพลในทวีปแต่ก็ยังเป็นหนึ่งในสำนักอันดับต้นๆในจักรวรรดิโต้หลิงคำพูดของเราจะไร้ค่าได้อย่างไร เนื่องจากเธอเดิมพันกับเจ้าข้าจึงพูดอะไรไม่ได้หากเจ้าต้องการให้เธอเข้าร่วมสำนักถังข้าก็ตกลงโดยมีเงื่อนไขสองข้อ หัวอยู่ห้าวตกตะลึงแม่แบบไหนที่จะให้ลูกสาวของเธอกับสำนักถังในขณะที่เขาต้องการหนานชิวๆเข้าร่วมเขาไม่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นจริงท้ายที่สุดเขาได้เดิมพันโดยไม่ตั้งใจ เขาไม่ได้คาดหวังโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เงื่อนไขคืออะไร หัวอยู่ห้าวตอบอย่างใจเย็นหนานชุยชุยกล่าวว่าก่อนอื่นในขณะที่ลูกสาวของข้าแพ้พนันเจ้าเธอยังคงเป็นศิษย์ของสำนักมังกรดินหากเธอต้องการจะออกจากสำนักของข้าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแน่สำหรับเจ้าข้าจะให้ส่วนลดเธอสามารถเข้าร่วมสำนักถังของเจ้าในช่วงระยะเวลาหนึ่งต่อจากนั้นถ้าเธออยากจะอยู่ก็อยู่ได้ถ้าเธอไม่อยากอยู่ก็สามารถกลับมาได้เจ้าไม่สามารถหยุดเธอได้ประการที่สองชิวชิวเป็นเด็กผู้หญิงเจ้าไม่สามารถบังคับให้เธอทำสิ่งที่เธอไม่ต้องการทำสัญญาสองสิ่งนี้กับข้าแล้วข้าจะยอมให้เธอออกจากสำนักมังกรดินถ้าไม่ข้าอยากให้เธอผิดสัญญาและอยู่ในสำนักมังกรดินหัวอยู่เห้ามองไปที่เพื่อนของเขาแม่คนนี้คุยง่ายสองเงื่อนไขนี้เหมือนไม่มีอะไร กรอบเวลาที่เหมาะสมคืออะไร หัวอยู่เห้าถามหนานชุยชุยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าสามปีหากสำนักถังสามารถทำให้เธอกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณได้ภายในสามปีเจ้าสามารถขยายกรอบเวลาได้อีกสองปีอย่างไรก็ตามอีกห้าปีถึงเวลาที่เธอจะต้องแต่งงานเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องทำตามสัญญาของเราเป็นยังไงบ้างข้ายอมรับหัวอยู่เห้าตอบโดยไม่ลังเล ในช่วงไม่กี่ปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในทวีปสำนักถังต้องการคนที่มีพรสวรรค์ในการเติบโตด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเธอไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำให้หนานชิวชิวก้าวขึ้นเป็นจักรพรรดิวิญญาณภายในสามปี ทั้งหมดที่เธอต้องทำคือหาวงแหวนวิญญาณที่หกและเลื่อนอันดับขึ้นอีก สองสาม อันดับ อย่างไรก็ตามหัวยูเฮามั่นใจในอีกห้าปีข้างหน้าสำนักถังจะเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณ เขาไม่กล้าพูดว่าสำนักถังจะแข็งแกร่งเพียงใดในเวลาห้าปี แต่ก็ไม่ยากที่จะรักษาหนานชิวชิวไว้ หนานชิวชิวตกตะลึง เธอไม่คิดว่าแม่จะยอมแพ้ง่ายๆขนาดนี้ ทั้งสองเงื่อนไขเกือบจะไร้ความหมาย ห้าปี ในไม่ช้าเธอก็จะกลายเป็นศิษย์ของสำนักถังอย่างน้อยห้าปี หนานชุยชุยมองลึกเข้าไปในดวงตาของหัวยูเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าเอาละข้าจะมอบชิวชิวให้กับเจ้าตราบใดที่เจ้าไม่จงใจกลั่นแกล้งเธอ ไม่เป็นไรที่เจ้าจะเข้มงวดกับเธอเล็กน้อย ข้าทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียคนครั้งนี้ เธอต้องชดใช้ความผิดพลาดของตัวเอง เพื่อเรียนรู้บทเรียน เออใช่ แล้วสำนักถังอยู่ที่ไหน หลังจากการแข่งขันครั้งนี้ ข้าจะขอไปเยี่ยมเยียนเจ้าหน่อย หัวอยู่เฮายิ้มและตอบว่า เรายินดีต้อนรับท่านอย่างสุดใจ สำนักถังตั้งอยู่ในเมืองซูไรเคอร์ ตราบใดที่ท่านอยู่ที่นั่น มันจะไม่ยากที่จะหาเรา สำนักถัง มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ก็มีช่วงเวลาที่เสื่อมถอยเช่นกัน เรากำลังสร้างสำนักถังขึ้นใหม่ และเรามั่นใจว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นสำนักที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เมืองซือไหลเคอร์งั้นเหรอ ดวงตาของหนานชุยชุยตกตะลึงชั่วครู่ เธอละทิ้งความคิดบางอย่างที่เธอมีในทันที เธอหันไปมองที่หนานชิวชิวและพูดว่าเอาละ ตอนนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักถัง ห้าปีต่อจากนี้ในการแข่งขันครั้งต่อไป เจ้าจะต้องตัดสินใจว่าเจ้าต้องการกลับมาหรือไม่ ด้วยเหตุนี้เจ้าสำนักมังกรดินจึงหันหลังและเดินไป ในขณะที่หนานชิวชิววางแผนที่จะเข้าร่วมสำนักถังเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดเมื่อแม่ของเธอปล่อยเธอไปอย่างง่ายดายน้ำตาของเธอไหลลงมา หวังตงเอ๋อเข้ามาหาเธอและกล่าวว่าชิวชิวสำนักถังไม่ได้เป็นสถานที่ที่เลวร้าย การเข้าร่วมสำนักถังเราสัญญาว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาในอนาคตของเจ้าในทางลบ เรายินดีต้อนรับเจ้า ขณะที่เธอพูดอย่างนั้น เธอก็ยื่นมือออกไป นับตั้งแต่หวังตงเอ๋อได้ตกลงคบหากับหัวยุงเฮา เธอจึงตัดสินใจเลิกเล่นตลกแต่งตัวข้ามเพศดังนั้น เธอจึงตกอยู่ในบทบาทของเธอในฐานะเด็กผู้หญิง แต่เธอลืมเกี่ยวกับผลกระทบที่เป็นอันตรายจากการแต่งตัวข้ามเพศของเธอ เมื่อหนานชิวชิวได้ยินคำพูดของหวังตงเอ๋อ เธอเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่มีรูปร่างสมบูรณ์แบบของหวังตง หวังตงพยักหน้า และไม่เพียงแต่เธอหยุดน้ำตาไม่ให้ไหล และเธอเอื้อมมือออกไปและคว้ามือของหวังตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อพาเธอไปยังพื้นที่พักผ่อน หวังตงเอ๋อจับมือหนานชิวชิวไว้ไม่ปล่อยอย่างไรก็ตาม มันทำให้คนอื่นอิจฉาอย่างมาก เธอ เธอกล้าที่จะจับมือหวังตงจริงๆ ข้าจะฆ่าเธอ เหมยหงเฉินกัดฟันพูด ขณะที่เธอเดินออกจากพื้นที่พักผ่อน หยุดก่อนน้องหญิง เจ้าต้องใจเย็นๆ เซียวหงเฉินรีบวิ่งไปหาเธอ ใบหน้าของเขาดูหมดหนทาง เขาไม่รู้ว่าทำไมน้องสาวของเขาถึงมีอารมณ์เสียทุกครั้งที่พูดถึงหวังตง หนานชุยชุยกลับไปที่ฝ่ายของสำนักมังกรดินและนั่งลง รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอคิดว่าสำนักถัง สำนักถังของโรงเรียนซือไดเคอร์ นั่นเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการฝึกฝนชิวๆ สำนักมังกรดิน มีเทคนิคลึกลับที่มาจากเจ้าสำนักคนแรกเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว พวกเขาสามารถทราบบุคลิกภาพของบุคคลคนนั้นได้เพียงแค่ดูใบหน้าของเขาหรือเธอตอนนี้เธอสามารถเห็นความชอบธรรมต่อหน้าศิษย์สำนักถัง ถ้าไม่ใช่ในฐานะแม่ เธอจะฝากลูกสาวไว้กับคนแปลกหน้าได้อย่างไร นอกจากนี้หลังจากที่เธอได้ยินว่าสำนักถังอยู่ในเมืองซือไหลเคอร์ เธอก็โล่งใจมากขึ้น ในบรรดากลุ่มเยาวชนอย่างน้อย สองคนในนั้นคือจักรพรรดิวิญญาณ มันหมายความว่าอย่างไร ก่อนที่พวกเขาจะสมัคร หนานชุยชุยได้ศึกษาทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาอย่างจงใจ ทีมใดที่มีจักรพรรดิวิญญาณก็สามารถเข้าสู่แปดอันดับแรกได้ เพื่อให้พวกเขามีวิญญาจารย์ในระดับนั้นและสำหรับพวกเขาในการก่อตั้งสำนักของพวกเขาในเมืองซือไรเคอร์ จะมีใครเชื่อได้อย่างไรว่าพวกเขาไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับโรงเรียนซือไรเคอร์ จากการประเมินของเธอหนานชุยชุยมีความมั่นใจเพียงพอที่จะตัดสินใจได้ เธอละทิ้งแผนการของเธอในการพาผู้ชายสองสามคนมาโวยวายที่สำนักถัง แน่นอนว่าเธอยังคงจะไปเยี่ยมสำนักถัง เธอต้องดูว่าลูกสาวของเธอมีอนาคตในสำนักหรือไม่ บรรดาทุกคนเหมือนกันในด้านนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะดูแข็งแกร่งเพียงใด ลูกๆของพวกเขาก็สามารถละลายหัวใจของพวกเขาได้ ในขณะที่การแข่งขันสิ้นสุดลงสำหรับสำนักถัง ทีมของเขาไม่ได้กลับไปที่โรงแรม แต่พวกเขายังคงดูการแข่งขันต่อไป เขากำลังรอที่จะเห็นการต่อสู้ของสำนักโดยเฉพาะ ในไม่ช้า การรอคอยของเขาก็ได้ผล เมื่อใกล้เที่ยง รอบเช้าของวันที่สองก็มาถึงจุดสิ้นสุด ไม่นานก็เป็นรอบสุดท้าย สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กับโรงเรียนสวรรค์ ผู้เข้าแข่งขันโปรดขึ้นมา หัวยูเฮากำลังหลับตาอยู่ แต่เมื่อเขาได้ยินชื่อสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ลืมตาขึ้นทันที เขามองไปยังพื้นที่พักผ่อน อันที่จริง เขาเห็นเด็กชุดดำเดินออกมาไปเท้าแตะพื้น ไม่นานเขาก็อยู่ในสนาม เครื่องแต่งกายของเขาเหมือนกับของถังหยา สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์พระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นพวกเขาจริงๆ พวกเขาตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันจริงๆ การแสดงออกของหัวยูเฮาเปลี่ยนไปอย่างจริงจัง เขาจ้องไปที่เด็กหนุ่มในชุดดำอย่างจดจ่อ หวังตงเอ๋อนั่งข้างเขาดูหงุดหงิดเล็กน้อยหลังจากที่เธอขอให้หนานชิวชิวนั่งลงข้างๆเธอเธอก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอได้ทำผิดพลาดแบบเดียวกันอีกครั้งในที่สุดหนานชิวชิวก็สงบลงจากนั้นเธอก็ถามเขาเกี่ยวกับสำนักถังอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเธอก็เริ่มถามคำถามส่วนตัวมากขึ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอมีเป้าหมายลับของตัวเองหวังตงเอ๋อเคยประสบกับสถานการณ์เหล่านี้มากเกินไปแล้ว หวังตงข้าจะอยู่ที่ไหนเมื่อข้าไปที่สำนักถัง หัวอยู่เฮ้าใช้วิธีใดในการเอาชนะสมาชิกคนสุดท้ายของสำนักมังกรดินของข้า หวังตงเจ้าหล่อมากแต่ไหล่ของเจ้าแคบไปหน่อยเท้าของเจ้าก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะ ขนาดเอวของเจ้าล่ะ หนานชิวชิวโพร่งเรื่องไร้สาระทั้งหมดในเวลาไม่นาน สมาชิกคนอื่นๆของสำนักถังแซงทำเป็นไม่ได้ยินพวกเขานั่งอยู่ในที่นั่นอย่างเหนียวแน่นแต่ไม่สามารถปกปิดความร่าเริงในดวงตาของพวกเขาได้เห็นได้ชัดว่ามีผู้หญิงอีกคนหลงไหลในหวังตงเอ๋อ หนานชิวชิวไม่โรแมนติกเลยอย่างไรก็ตามเมื่อเธอได้พบกับผู้ชายที่มีรูปงามผู้นี้ที่สามารถไปถึงระดับหกสิบก่อนที่เขาจะอายุยี่สิบได้ มันจะไม่ดึงดูดใจเธอได้อย่างไร บางทีเธออาจไม่ได้ตระหนักถึงมันเองเช่นเดียวกับหัวอยู่เฮาที่กล่าวว่าหวังตงเอ๋อสามารถดึงดูดทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในขณะนี้ความสนใจของหัวอยู่เฮาได้จดจ่ออยู่กับการแข่งขันอย่างสมบูรณ์เยาวชนจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในชุดสีดำดูธรรมดาใบหน้าของเขาดูซีดเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเมื่อหัวอยู่เฮาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาเขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่น่าขนลุก จักรวรรดิตะวันจันทราเป็นผู้นำทวีปในแง่ของเครื่องมือวิญญาณสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้เกราะป้องกันนั้นสูงกว่าห้าร้อยเมตรและความสามารถในการป้องกันของมันก็น่าทึ่งมากดังนั้นหัวอยู่เฮาด้วยการฝึกฝนทางจิตวิญญาณในปัจจุบันของเขาจึงต้องใช้พลังทางจิตวิญญาณจำนวนมากเพื่อเจาะทะลุเกราะป้องกันนั้นอย่างไรก็ตาม เขาต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเขาจึงไม่รังเกียจที่จะเสียสละพลังนั้นก่อนหน้านี้เมื่อเขาต่อสู้กับสำนักมังกรดินเสร็จแล้วหัวอยู่เฮาได้พึ่งพาการช็อกทางจิตวิญญาณของเขามันไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้เขาสามารถควบคุมความรุนแรงของการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์ เขาสามารถทำให้คู่ต่อสู้หมดสติได้โดยไม่ทำร้ายเขาจริงๆถ้าเขาต้องการแม้แต่จักรพรรดิวิญญาณก็ไม่สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากการช็อกทางจิตวิญญาณของเขาได้อันที่จริงนี่คือไม้เด็ดของเขาและด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดเผยมันได้ก็ต่อเมื่อเขาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดเท่านั้นเขาจะไม่ใช้มันอย่างพร่ำเพรื่อ หัวอยู่เฮาไม่ใช่คนพิการที่แท้จริง เมื่อพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้น เขาก็ตระหนักว่าพลังวิญญาณและร่างกายของเขาไม่สามารถเทียบได้ ตัวอย่างเช่น เขาจะไม่กล้าใช้ดวงตาแห่งโชคชะตา เพื่อปลดปล่อยการช็อกทางจิตวิญญาณ ถ้าเขาทำเช่นนั้น สมองของเขาอาจจะไม่สามารถรับมันได้ และมันก็อาจจะระเบิดได้สำหรับปัญหานี้ เขาพยายามถามผู้อาวุโสซวนว่าเขาควรทำอย่างไร ผู้อาวุโสซวนให้คำตอบง่ายๆแก่เขา หากวิญญาจารย์ต้องการพัฒนารอบด้าน พลังวิญญาณของเขาจะเป็นรากฐานของเขา เช่นเดียวกับการเพิ่มระดับที่สำคัญที่สุด ด้วยการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณ แง่มุมอื่นๆของร่างกายของวิญญาจารย์ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในระยะยาวการฝึกฝนของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งในแง่ของพลังจิตวิญญาณหรือพลังวิญญาณ เงื่อนไขเบื้องต้นคือต้องมีร่างกายที่แข็งแรงก่อน ร่างกายของหัวอยู่เฮ้านั้นยอดเยี่ยมกว่าวิญญาจารย์อื่นๆในระดับของเขา นอกจากนี้ด้วยพลังชีวิตอันมากมายจากชีวิตทองคำและวิญญาณยุทธคู่ของเขา ความสามารถของร่างกายของเขาสามารถเทียบได้กับจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนอย่างไรก็ตาม นั่นคือขีดจำกัดของเขา เนื่องจากเขามีวงแหวนวิญญาณเพียงห้าวง ในตอนนี้พลังวิญญาณของเขาทำให้ผู้อาวุโสซวนประหลาดใจ ใครจะเดาได้เพียงว่าการพัฒนาที่เขาได้ประสบมาในแง่ของพลังจิตวิญญาณของเขา ผู้อาวุโสซวนบอกเขาโดยตรงว่า หากเขาต้องการใช้ประโยชน์จากพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรวัตถุที่เป็นรูปธรรมของเขา เขาต้องไปถึงขั้นของราชทินานามพรหมยุทธ์ เมื่อนั้นร่างกายของเขาสามารถไปถึงระดับที่อนุญาตให้เขาปลดปล่อยพลังจิตของเขาได้โดยไม่ต้องสำรอง แน่นอนว่ายังมีวิธีการแบบผิวเผินกว่านั้น เขายังสามารถดึงกระดูกวิญญาณอันทรงพลัง ที่จะช่วยให้ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขามีเสถียรภาพ เช่นนั้นเมื่อเขาปลดปล่อยพลังจิต การโจมตีของเขาจะมีพลังมากขึ้น แน่นอนว่าเขายังคงไม่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้เต็มที่ได้ ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะปัญหานี้ คือการพึ่งพาเพียงเพิ่มการฝึกฝนของเขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขายังไม่สามารถใช้พลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาได้อย่างเต็มที่ โดยหลักแล้ว เขาไม่สามารถใช้ความสามารถประเภทระเบิดได้ สำหรับการตรวจจับทางจิตวิญญาณ การรบกวนทางจิตวิญญาณ การแบ่งปันทางจิตวิญญาณ และทักษะทางจิตวิญญาณอื่นๆ พวกเขาล้วนได้รับพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่คือเหตุผลที่หัวอยู่เฮายังคงเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมหลักในทีม เมื่อแสงสลัวส่องประกาย ใบหน้าของหัวอยู่เฮาดูเย็นชา เขาหลีตา และพลังทางจิตวิญญาณของเขาถูกขังไว้กับเยาวชนจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ จากพลังวิญญาณของเป้าหมาย เขาสามารถสัมผัสได้ว่าเขาคือราชาวิญญาณห้าวงแหวน หัวอยู่เฮาไม่สามารถพูดได้ว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดอย่างไรก็ตาม ความน่าขนลุกที่เขาปล่อยออกมาบอกหัวอยู่เฮาว่า เขาเป็นวิญญาจารย์ที่ชั่วร้าย ไม่มีความเป็นไปได้อื่นใด โรงเรียนสวรรค์เป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีรากฐานมั่นคงเช่นเดียวกับสำนักมังกรดินที่สำนักถังเพิ่งพบเจอมันมาจากจักรวรรดิโต้หลิงคนแรกที่ถูกส่งออกมายังเป็นเด็กเขาสูงแข็งแรงและมีพลังอย่างเห็นได้ชัด กรรมการตั้งข้อสังเกตว่าผู้แข่งขันทั้งสองอยู่ในตำแหน่งของตนมือขวาของเขาก็ลงมาอย่างรวดเร็วและคู่แข่งขันทั้งสองก็แสดงวิญญาณยุทธพร้อมกันขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าหากัน ร่างกายของศิษย์สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เริ่มส่องแสงด้วยแสงสีขาวซีดร่างกายของเขาดูเหมือนจะยังปกติแต่สองมือของเขาภายใต้แสงไฟนั้นกลับซีดอย่างน่ากลัว ขณะที่เขาก้มศีรษะลงดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเช่นกัน นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบไหนแม้แต่หัวยูเฮาก็ไม่สามารถตรวจจับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เยาวชนคนนี้ปล่อยออกมาได้ในทันที นี่เป็นรอบแรกของทัวร์นาเมนต์และทุกทีมต้องการเริ่มต้นรอบแรกอย่างดีที่สุดศิษย์จากโรงเรียนสวรรค์ก็ไม่อ่อนแอเช่นกันขณะที่เขาคำรามเสียงดังร่างกายของเขาก็ปล่อยพลังอันทรงพลังออกมา ดาบยาวสองเล่มปรากฏขึ้นในมือของเขา วงแหวนวิญญาณทั้งหมดห้าวงสีเหลืองสองวงและสีม่วงสามวงวนรอบดาบของเขาไม่ต้องสงสัยเลยพวกมันคือวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาทั้งสองฝ่ายพุ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นิ้วศิษย์โรงเรียนสวรรค์ก็กระโดดขึ้นไปในอากาศวงแหวนวิญญาณวงแรกรอบๆตัวของเขาเริ่มส่องแสงกลางอากาศเขาฟาดฟันเข้าหาผู้เข้าแข่งขันศิษย์สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว สายฟ้าสีเหลืองพุ่งออกมาจากดาบของเขาและเสียงแตกดังขึ้นขณะที่พวกมันพุ่งผ่านอากาศ วิญญาณยุทธการต่อสู้นี้น่าประทับใจจริงๆในสนามรบมันมีพลังมากกว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทโจมตีทั่วไป หัวอยู่เฮ้าประเมินสถานการณ์อย่างเงียบๆในเวลาเดียวกันเขาเริ่มมีสมาธิมากขึ้นในขณะที่เขาสังเกตว่าศิษย์ของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะตอบสนองอย่างไร ศิษย์ของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีห้าวงแหวนเช่นกันอย่างไรก็ตามเขามีวงแหวนวิญญาณที่ดีที่สุดเมื่อเขาสังเกตเห็นการโจมตีรูปพระจันทร์เสี้ยวของคู่ต่อสู้ที่พุ่งเข้ามาหาเขาร่างกายของเขาก็บิดเบี้ยวอย่างผิดปกติทุกคนรู้สึกราวกับว่าเขากลายเป็นเงา ทำให้คู่ต่อสู้ของเขาเสียเป้าหมายไปชั่วขณะ การโจมตีรูปพระจันทร์เสี้ยวตกลงบนพื้นโลหะทิ้งรอยแผลลึกไว้เบื้องหลัง ในเวลาเดียวกันพายุหมุนสีดำก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อพายุหมุนนั้นส่งเสียงมันพุ่งเข้าหาศิษย์โรงเรียนสวรรค์ศิษย์โรงเรียนสวรรค์ยังคงอยู่กลางอากาศในตำแหน่งนี้ความแข็งแกร่งของเขาเต็มเปี่ยมวงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขาเริ่มส่องแสงและดาบในมือของเขาทำให้เกิดแสงเงาจางๆสามเงาคราวนี้แสงทั้งสามซึ่งดูมีพลังมากแสงจากดาบพุ่งออกมาเมื่อแสงของดาบพุ่งออกมาร่างกายของศิษย์โรงเรียนสวรรค์ก็ส่องด้วยแสงสีเหลืองที่เข้มข้น ราวกับว่าดวงอาทิตย์ตกนี่คือทักษะสามแสงดาบพระจันทร์ทักษะวิญญาณพันปีที่ทรงพลังทันใดนั้นพายุหมุนที่กำลังจะล้อมเขาถูกดาบหั่นออกเป็นชิ้นๆจากนั้นแสงดาบทั้งสามก็หันเข้าด้านในและหลังจากนั้นไม่นานพวกมันก็ระเบิดเป็นลำแสงขนาดเล็กนับไม่ถ้วนที่พุ่งออกไปด้านนอกไม่ว่าจะในแง่ของความแข็งแกร่งการควบคุมหรือพลังมันรวมอยู่ในการโจมตีนี้ทั้งหมดทีมอื่นๆในเขตพื้นที่พักผ่อนอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเห็นด้วยนักเรียนจากโรงเรียนสวรรค์คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อทุกคนคิดว่าศิษย์ของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถต่อสู้อีกต่อไปได้ควันสีดำที่เพิ่งถูกผ่าออกเป็นชิ้นๆก็กระจายออกไปด้านนอกในทันทีหลังจากนั้นสีของมันก็ซีดลงและในไม่ช้ามันก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงก่อนที่มันจะปฏิรูปตัวของมันเองด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาเขาได้ยินเสียงคร่ำครวญและร้องไห้จากด้านในของควันสีม่วงหนาทึบกระโหลกสีม่วงสว่างวาบแล้วหายไปอย่างรวดเร็วทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปเนื่องจากมันเร็วเกินไปเกือบทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นไม่สามารถเห็นได้นักเรียนของโรงเรียนสวรรค์ถูกควันสีม่วงกลืนกินไปแล้วในเวลาต่อมาควันก็หดกลับและกลายเป็นลูกศรในขณะที่มันบินไปไกลที่นั่นร่างของนักเรียนโรงเรียนสวรรค์พลิกตัวเมื่อเขาตกลงบนพื้นนักเรียนของโรงเรียนสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งกลางอากาศอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะสูญเสียการควบคุมร่างกายของเขาในขณะนั้นผิวของเขาซีดอย่างน่ากลัวมีดในมือของเขาหายไปและร่างของเขาก็ตกลงมาอย่างท้องฟ้าอย่างไม่ขยับเขยื้อน หัวอยู่เห้าปิดตาของเขาเขาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อสังเกตการแข่งขันนี้เขามีมุมมองและความเข้าใจที่ดีที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้จิตวิญญาณของนักเรียนโรงเรียนสวรรค์ถูกกลืนกินอย่างสมบูรณ์ในขณะที่ร่างกายของเขาไม่บุบสลายมันเป็นเพียงร่างที่ว่างเปล่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ